ไว้กองทุนกตรสพสามโคก เวลาเรามีอะไรเราไม่ต้องไปประชุมกันเรียรายประชุมอะไรอะไรที่จะนะเรามีกองทุนอยู่แสนสองแสนเราก็เบิกมาทีสองพันห้าพันจะใช้จ่ายในกิจกรรมอะไรอย่างวันตำรวจนี้เราก็เบิกมาใช้ได้อะไรเงี้ยเอามาจะเป็นอาหารค่าถวายพระค่าอะไรก็ได้ที่เราทำกิจกรรมพบหนึ่ง โอ้โหเขามีประกวดนางนพมาศหนูน้อยนพมาศเอาไปไปประกวดได้นะประกวดกระทง มีความมายันวัดสมัคคีเลยติดข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาเลยติดหมดเลยไป เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่แล้วที่แรกว่าของวัดเรามีสองวันแต่นี่เขตเราด้วยเราจะต้องมีเขตนี้เราก็จะประสานงานกันอย่างไร
ชายวรุษนาสมโพธิปจ รับเลยไปปจครับ ต่อ นี่ผีแค่สองมาในอีกคนหนึ่ง
เด็กเขามาป่ะ
ลูกสาวก็ไม่มีใครมาครับ
หรือเขามาให้เขามารับเขาจะดีใจ
ต่อไปนะครับเด็กหญิงบันทิตาเอี่ยมยิ่ง
ให้หมดเลย
ต่อไปนะครับนายพัชรพลพันสุภาพ
ใครยังมีอีกเนี่ยเอาคนละ
นายธรรมศักดิ์กมลรัตน์ และนายธรรมรักษ์กมลรัตน์จาก ปริญญาตรีปีหนึ่งแล้วก็มหก
มา รับ
ลำดับต่อไป นายอภิยุทธ วิศพักษ์ ลำดับต่อไปนาย ลำดับต่อไปเด็ก ต่อไปนายกาญจนบัณฑิตผายชำนาญ ลำดับต่อไปเด็กชายชนรงค์คชชา เด็กหญิง ชนกนันท์คชชา
ไม่น่าเข้าที่
ลำดับต่อไปครับเด็กหญิงพิชยา
ก็ประมาณเก้าโมง เพราะว่าท่านจะมี
ติโย วิวัชชันตุ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง